เอาล่ะก็นึกมาแล้วเด็กมาแล้วอากาศไปเผยว่าจะเลยเดินดงอวยแขนไล่น้อย อ่านหนังสือเฮ็ดไล่สวยเสียงสีพ้อยพ้อยพี่ใจเจ้าเขาใส่นี่ไปส้มป่าไม่เป็นกันนาทีทันออกจากขับพี่ใส่ลำเล่เดียวมีก็ย้อมมังมานอยู่พังกลางเท้ามือเศร้าได้ลำดอละหอมมวนหอมมวนหอมมวนคือจังมือน้องมือจวนนางดงปักเศร้าดงเอ้ยดงมึงจะหอมอุดเอาหอมอุดเอามีแต่แต่แนวเดี๋ยวพี่
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้พบกันกับช่องเฟรมมี่ค่ะมื้อนี้เรามาเดินทางไกลเข้าค่ายลูกเสือค่ะแล้วเราสิพาไปเบิ่งลูกเสือกันนะคะว่าแต่ละหน้ามันเป็นจั่งใดค่ะ
บ้องแม่ง
สาวหันมา โอ้ยมันมืด สาว หันมาค่ะ สาว
แรกหมดเลย
คุณน้อง คุณน้อง
อีหลีเลย
เสียหายตอนนี้เขากำลังอยู่กลางทงด้วยค่ะพี่น้อง
เธอ
มันยังเขามาเดินทางไกลค่ะ
ให้พวกเราไปแช่ดิ
ฉัน
แช่ที่โคลนไง
กูตกใจคู่ค่ะเมื่อกี้นี่บ่เบิงเดี๋ยวฉันจะลงคลิปให้เบิง ฉันลืมอัดคลิปเมื่อกี้นี่ฉันตกใจคู่
คน
ฉันเหลือใจคู่บ่า คนกับบักหลายค่ะเบิง นี่ค่ะ เขากำลังมุ่งหน้าไปใส่กระบอกหูตอนนี้ คือเขาเจอคนบ้าแบบโอ้ฉันตกใจฉันเมื่อยแห้งแหม่
แมนค่ะแบบว่าไหวเศร้า
ว่ายังไงสาวมันเขาไปใส่แน่
ไปฐานไหนก็
เขาจะไปฐานเขาจะ เขาจะไปฐานที่สองนะคะ ตอนนี้
ระยะทางไม่ไกลหรอกค่ะแค่สิบกิโล
ในทางบ่ไกลจากค่ะสิบกิโลจากนี้หอดชุมพวงค่ะ เจ้านายสิไปกลนปูค่ะ ฉันลืมเอาเสียมมา โอ้ฉันเหนือใจฉันตกใจคู่เมื่อกี้เนี่ยฉันลงคลิปให้ก่อนหน้านี่เด้อเด้อค่อยเบิ่ง คลิปนี้กะ สิพาไปฐานที่สองต่อพอฐานที่สองแล้วเดี๋ยวเขาถ่ายให้เบิ่งต่อนะคะ
อยากกินน้ำ เอาเลย
ครึ่งทางแล้วค่ะ จะถึงโรงเรียนแล้ว
อยากกิน
จะเป็นลมแล้วแดดค่ะอีดอก เราจะถึงโรงเรียนแล้วนะคะ แต่เราก็จะซื้อขนมจีบซาลาเปาไปกินโรงเรียนกันนะคะ
ขนมเป่าไอ้ ซาลาเปาไอ้กี่บาทครับ
เดี๋ยวตอนที่หนึ่งเดาโคตรที่ เออมันเดานะ มันจูบไปแล้ว ไปเมีย
อุ้ยพี่เขาก็บ่ดึงอีกเทีย
เดี๋ยวนี้เอาแล้ว
ก็มาคิดไปนี่ผู้เดียวเลยเด้นี่
มืออีหนึ่ง
ดีเลย ตำรวจ